ต่างฐานะ แต่ค่าเท่ากันไหม เช้าวันหนึ่งของหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา หมอกจางปกคลุมยอดไม้ เสียงไก่ขันดังลั่นจากบ้านไม้หลังเก่าๆ ที่มุงด้วยสังกะสีผุๆ เด็กชายคนหนึ่งสะพายกระเป๋านักเรียนเก่าๆ ที่ขาดตรงสาย ใช้เชือกผูกไว้แทนหูหิ้ว เขาชื่อว่ากล้า เด็กชายวัย 14 ปี ผิวคล้ำ ผอมแห้ง แต่แววตากลับเต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่แม้แต่คนโตยังสัมผัสได้ แม่ครับ ผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ กล้าตะโกนบอก ขณะตักข้าวคลุกเกลือใส่กล่องใบเล็ก แม่ของกล้าเป็นหญิงวัยกลางคน ผิวกร้านจากแดด เธอยิ้มบางๆ แล้วตอบกลับว่า ตั้งใจเรียนนะลูก อย่าลืมกินข้าวเที่ยงด้วยล่ะ แม่ห่อไปให้แล้ว ครับแม่ ผมจะอ่านหนังสือให้เยอะๆ จะได้สอบได้ทุนต่อในเมือง กล้าหันไปยิ้ม แล้วเดินจากไป โดยมีแสงแดดอ่อนๆ สาดลงที่แผ่นหลังของเขา ระยะทางจากบ้านกล้าไปโรงเรียนกว่า 5 กิโลเมตร แต่กล้าเดินเท้าทุกวัน เพราะไม่มีเงินพอขึ้นรถสองแถว ในขณะเดียวกัน อีกสากของเมืองหลวง อาคารสูงระฟ้า รถหรูวิ่งขวักไขว่ คฤหาสน์หลังใหญ่โตถูกล้อมรอบด้วยรั้วเหล็กดัดและกล้องวงจรปิดนับสิบตัว เสียงเครื่องยนต์ของรถซุปเปอร์คาร์คำรามขึ้นจากโรงรถ เด็กชายร่างสูง ผิวขาว ผมเซ็ตเรียบร้อยในชุดนักเรียนใหม่เอี่ยมเดินออกมาจากบ้าน เขาชื่อว่าต้น ลูกชายคนโตของนักธุรกิจหมื่นล้าน คุณต้นครับ คุณพ่อฝากบอกว่าอย่าลืมประชุมชมรมเศรษฐศาสตร์วันนี้นะครับ เสียงพ่อบ้านเอ่ยขณะเปิดประตูรถให้ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปส่งโปรเจกต์ก่อน แล้วจะไปเข้าประชุมเลย ต้นตอบเรียบๆ ขณะหยิบโน้ตบุ๊กจากกระเป๋าหนังแบรนด์ดัง ชีวิตของต้นและกล้า เหมือนอยู่กันคนละโลก เวลา 9 โมงเช้าโรงเรียนมัธยมชื่อดังประจำจังหวัด กล้าเดินเข้ามาในโรงเรียนด้วยรองเท้าผ้าใบที่ขาดปลายเท้า นักเรียนหลายคนหันมองและหัวเราะ เฮ้ยเฮ้ย ดูรองเท้ามันดิ ฮ่าฮ่า มาจากยุคไหนวะนั่น ไอ้นี่มันเด็กบ้านนอกแน่เลย แต่กล้าไม่สนใจ เขาเดินเข้าไปนั่งโต๊ะตัวเดิม หยิบสมุดมาทบทวนบทเรียน เสียงประตูห้องเรียนเปิดออก ต้นเดินเข้ามาพร้อมกลิ่นน้ำหอมแพงๆ และแว่นตากันแดดบนหัว ทั้งห้องหันไปส่งเสียงทัก เฮ้ ต้นมาแล้วเว้ย อ้าวต้น วันนี้เอาแม็กบุ๊กมาด้วยเหรอวะ ต้นยิ้มเล็กน้อย เดินไปนั่งที่โต๊ะของตัวเอง แต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิด ครูเดินเข้าห้องแล้วพูดขึ้นว่า วันนี้เราจะประกาศชื่อนักเรียนที่ได้ทุนเรียนต่อในกรุงเทพนะ ขอแสดงความยินดีกับเด็กชายกล้าใจแกร่ง ทั้งห้องเงียบกริบ บางคนเบิกตากว้าง อะไรนะ ไอ้จนเนี่ยนะ ได้ทุน กล้าลุกขึ้นจากที่นั่ง ยิ้มจุนเจือน แล้วเดินไปขอบคุณครู ต้นเองก็เหลือบมองกล้าอยู่เงียบๆ บางอย่างในแววตาของกล้าทำให้เขาสนใจ 1 เดือนต่อมาในกรุงเทพมหานคร กล้าเดินลากกระเป๋าผ้าขาดๆมายังโรงเรียนใหม่ในเมืองหลวง โรงเรียนที่ต้นก็เรียนอยู่ เขามองตึกสูงๆ ห้องเรียนแอร์เย็นๆ กับเด็กนักเรียนที่แต่งตัวหรูหรา วันแรกของเขาเต็มไปด้วยเสียงซุบซิบ ไอ้บ้านนอกมาจากไหนอีกวะ เหม็นโคลนชะมัดเลย กล้าก้มหน้าไม่ปริปากโต้ตอบ แต่กลับตั้งใจเรียนทุกวิชา อ่านหนังสือจนดึก ทำการบ้านครบทุกชิ้น และในวันหนึ่งที่ครูประกาศให้จับคู่ทำโปรเจกต์ ต้น นายต้องจับคู่กับกล้านะ ครูพูดขณะยื่นใบรายชื่อ ต้นเลิกคิ้วเล็กน้อย ก่อนเดินมาหากล้า ขอโทษนะ นายคือ กล้าใช่ไหม ใช่ นายชื่อ ต้น เหรอ กล้าตอบ ต้นมองกล้าสักพักก่อนจะพูดว่า โอเค ทำงานด้วยกันนะ นายถนัดอะไรบ้าง กล้าตอบด้วยรอยยิ้มบางๆ ถ้าให้ทำ ผมทำหมดทุกอย่างครับ ขอแค่มีโอกาสได้เรียนรู้ หลังจากที่ครูประกาศให้กล้ากับต้น จับคู่ทำโปรเจกต์ร่วมกัน ชีวิตของทั้งสองที่เคยอยู่กันคนละโลก ก็เริ่มเดินมาแตะกันอย่างช้าๆ วันนั้นเป็นวันแรกของการเริ่มทำงานร่วมกัน ทั้งสองนั่งอยู่ในห้องสมุดกลางของโรงเรียน กล้ากำลังเขียนแผนงานลงในสมุดในขณะที่ต้นนั่งพิงเก้าอี้ มองดูเงียบๆ นายคิดหัวข้อดีจังนะ ต้นพูดขึ้นเบาๆ ก็แค่คิดจากสิ่งรอบตัวนะครับ ผมเคยเห็นแม่ผมทำงานรับจ้าง ต้องวิ่งวุ่นหลายที่ ผมเลยอยากทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับคนทำงานหาเช้ากินค่ำ กล้าตอบอย่างมีรอยยิ้ม ต้นพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะถามอีก แล้วนายมีเวลาทำการบ้านกับดูแลแม่ด้วยหรอ มีครับ แต่ก็ต้องแบ่งเวลาเอา บางวันก็ต้องอ่านหนังสือตอนตี 3 กล้ายิ้มเหมือนไม่ได้คิดว่ามันลำบากอะไร ต้นนิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดว่า ฉันไม่เคยต้องทำอะไรพวกนี้เลยว่ะ การบ้านกับดูแลแม่ด้วยหรอ มีครับ แต่ก็ต้องแบ่งเวลาเอา บางวันก็ต้องอ่านหนังสือตอนตี 3 กล้ายิ้มเหมือนไม่ได้คิดว่ามันลำบากอะไร ต้นนิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดว่า ฉันไม่เคยต้องทำอะไรพวกนี้เลยว่ะ แม่บ้านจัดการหมด พ่อก็แค่อยากให้เรียนสูงๆไว้สืบกิจการ กล้าหัวเราะนิดๆ แล้วตอบว่า นายโชคดีมากเลยนะครับ ที่มีพร้อมทุกอย่าง ต้นพูดเสียงเบา แต่บางทีก็เหมือนขาดบางอย่างอยู่ตลอดนะ ฉันไม่มีใครที่เข้าใจจริงๆ กล้ามองต้นด้วยสายตาเห็นใจ งั้นเราจะทำงานนี้ด้วยกันอย่างเท่าเทียมนะครับ วันเวลาผ่านไป ทั้งสองเริ่มสนิทกันมากขึ้น กล้าพาต้นไปรู้จักร้านข้าวแกงข้างถนน ต้นพากล้าไปกินกาแฟร้านโปรดที่ราคาแก้วละ100 เฮ้ กล้า นายไม่ต้องทำท่าลำบากใจหรอก ฉันอยากให้นายลองดูอะไรใหม่ๆ ต้นพูดในวันหนึ่ง ขอโทษครับ ผมแค่ไม่เคยคิดว่าชีวิตจะได้เข้าร้านแบบนี้ กล้าหัวเราะอย่างเก๋อๆ แต่แล้วเรื่องราวก็เริ่มเปลี่ยนไป วันหนึ่งระหว่างพักกลางวัน ต้นเดินผ่านกลุ่มเพื่อนตัวเองที่นั่งรวมกันอยู่ ไงต้น ไปไหนมาวะช่วงนี้ หายหน้าหายตาเลยนะ เพื่อนคนหนึ่งถาม อีกคนพูดแทรกทันที หรือเมาแต่ไปคลุกอยู่กับไอ้บ้านนอกนั่น เฮ้ยเฮ้ย จริงดิ อย่าบอกนะว่าแกคบมันเป็นเพื่อนอะ เพื่อนอีกคนหัวเราะขึ้นมา ต้นเงียบ ไม่ตอบอะไร แล้วเดินจากไปเงียบๆ คืนนั้นเขานั่งอยู่คนเดียวบนเต็นท์ มองมือถือที่มีข้อความจากกล้า ขอบคุณที่ช่วยงานนะครับ วันนี้ผมสนุกมากเลย ต้นอ่านแล้วถอนหายใจ เขาเริ่มรู้สึกขัดแย้งในใจ วันถัดมาในห้องเรียน กล้ามาถึงแต่เช้า เขาเตรียมเอกสารโปรเจกต์พร้อมทั้งหมด แต่ต้นกลับไม่มา ต้น เขาไม่มาหรือ กล้าถามเพื่อนในห้อง ไม่รู้ดิ สงสัยจะไปทำอะไรสนุกสนุกตามประสาคนรวยมั้ง กล้าฝืนยิ้มเล็กน้อย แล้วนั่งสีเฉียงไปทั้งคาบ จนกระทั่งพักเที่ยง ต้นจึงเดินเข้ามา ขอโทษที่ไม่ได้มาช่วงเช้า ต้นพูดด้วยสีหน้าเรียบเรียบ ไม่เป็นไรครับ ผมทำส่วนที่เหลือไว้แล้ว นายแค่มาเพิ่มข้อมูลก็พอ กล้าตอบด้วยน้ำเสียงใจเย็น ต้นนั่งลงแล้วเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า กล้า ถ้าฉันบอกว่าสังคมรอบตัวฉันมันดูถูกนาย นายจะว่ายังไง กล้ายิ้ม ผมชินแล้วครับ ผมเจอมาทั้งชีวิต ต้นหันมามองกล้า แล้วนายอยากเพื่อนเห็นแก่ตัวแบบฉันไหมในที่สุด กล้ามองต้นตรงๆ แล้วพูดด้วยเสียงมั่นคง ต้น นายกลัวคนอื่นจะไม่รัก แต่ฉันกลัวไม่มีโอกาสแม้แต่จะยืนข้างๆ คนที่มีค่าพอที่ให้เรียกว่าเพื่อน ต้นเงียบไปนาน ก่อนจะพูดว่า ฉันขอโทษ กล้าพยักหน้า ไม่ต้องพูดอะไรหรอกครับ แค่นายยังทำงานนี้กับผม ผมก็ดีใจแล้ว หลังเลิกเรียน คืนนั้นฝนตกหนัก กล้าไม่มีร่ม เดินตากฝนกลับหอพัก แต่แล้วมีเสียงแตรดังขึ้นข้างหลัง ต้นนั่งอยู่ในรถยื่นร่มออกมาให้ ขึ้นรถไปเดี๋ยวไปส่ง กล้าหันไปมองแล้วพูดเบาๆ ขอบคุณนะครับ เพื่อน ต้นยิ้มแล้วพูดว่า ฉันก็แค่อยากทำในสิ่งที่คนรอบตัวฉันไม่เคยสอนให้ทำ คือการยื่นมือให้ใครสักคน ฝนยังตก แต่ระหว่างสองคน มันคือวันแรกที่หัวใจเริ่มเปิดทางให้มิตรภาพแท้จริงเกิดขึ้น
ในเช้าวันหนึ่งที่ฟ้าครึ้ม อากาศอึมครึมเหมือนจะมีพายุ กล้าเดินเข้าห้องเรียนตามปกติ สะพายกระเป๋าผ้าเก่าๆ ที่เขาเย็บซ่อมด้วยมือมาหลายครั้ง เพื่อนๆในห้องบางคนยังแซวเหมือนเดิม เฮ้ย ไอ้กล้า วันนี้ไม่เอากล่องข้าวคลุกเกลือมาด้วยเหรอวะ ฮ่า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  เสียงหัวเราะตามมาเป็นแถว แต่กล้ายิ้มไม่ตอบโต้อะไร เขานั่งลง เปิดหนังสือเหมือนไม่ได้ยินอะไรเลย ต้นเดินเข้ามาทีหลัง เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาเงียบและก็ไม่ได้พูดอะไรกับใคร แต่ในใจกลับรู้สึกอึดอัดแปลกๆ เวลาพักเที่ยง ต้นกับกล้า นั่งกินข้าวด้วยกันใต้ต้นไม้ข้างโรงเรียน กล้าหยิบกล่องข้าวผ้าออกมา เปิดดูเป็นข้าวกับไข่ต้มหนึ่งฟอง ไม่เบื่อหรอก กินแค่นี้ทุกวัน ต้นถามขึ้น ขณะกินแซนด์วิชจากร้านเบเกอรี่ราคาแพง ไม่เบื่อครับ เพราะมันคือความภูมิใจของแม่ผมที่หามาด้วยแรงกาย กล้าตอบพร้อมรอยยิ้ม ต้นเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า นายแม่ง เข้มแข็งว่ะ ทันใดนั้น กลุ่มเพื่อนของต้นก็เดินผ่านมา หนึ่งในนั้นพูดเสียงดัง ไงต้น วันนี้ทำตัวติดกับไอ้จนอีกแล้วเหรอวะ ฮ่าฮ่าฮ่า เออ ระวังมันขโมยของนะเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่า กล้ายังเงียบ แต่สีหน้าเริ่มซีดลงเล็กน้อย ต้นลุกขึ้นยืนทันที แล้วพูดเสียงดัง พวกนายหยุดพูดจาแบบนั้นได้แล้ว เพื่อนๆหันมามองหน้ากันงงๆ อะไรของมันวะ กล้าไม่ใช่ขโมย ไม่ใช่คนไร้ค่า แล้วฉันก็เลือกเองที่จะนั่งกับเขา กล้ายืนขึ้น พูดเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกครับ ต้น ผมชินแล้ว ต้นหันกลับมามอง แต่มันไม่ควรเป็นสิ่งที่นายต้องชินเลยนะกล้า วันถัดมา ในห้องเรียนมีเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด กระเป๋านักเรียนของเพื่อนคนหนึ่งหายไป เสียงโวยวายดังลั่น กระเป๋ากูหาย มีไอ้คนจนอยู่ในห้องนี้คนเดียว มันต้องเป็นมันแน่ๆ สายตาทุกครู่หันมาที่กล้า รวมทั้งครูประจำชั้นที่มาพอดี กล้า ครูขอตรวจของในกระเป๋านายนะ กล้า ยื่นกระเป๋าให้อย่างสงบ เชิญครับครู ผมไม่มีอะไรต้องปิดบัง เมื่อค้นไม่พบอะไรเลย กล้า หันไปพูดกับเพื่อนคนนั้น ผมไม่เคยแตะของใคร ถ้าจะจนก็จนด้วยศักดิ์ศรี เพื่อนคนนั้นหน้าเสีย ต้นลุกขึ้นยืนแล้วพูดเสียงดัง พวกนายจะทำร้ายเพื่อนแค่เพราะเขาไม่มีเงินหรอ ฉันเคยมีทุกอย่าง แต่ไม่เคยรู้สึกมีเพื่อนจริงๆเลย จนวันที่ได้รู้จักกล้า ครูประจำชั้นพยักหน้า แล้วพูดว่า บางทีคนที่มีค่าที่สุดในห้องนี้ อาจไม่ใช่คนที่ใส่รองเท้าราคาแพง แต่คือคนที่ไม่เคยเหยียบหัวใคร เพื่อให้ตัวเองดูสูงกว่า ทั้งห้องเงียบกริบ คืนนั้น ต้นกลับมาบ้าน พ่อของเขานั่งอยู่หน้าทีวี เห็นข่าวเรื่องงานประชุมโรงเรียน ต้น พ่อเห็นลูกคบเด็กจนๆพวกนั้นอยู่ใช่ไหม ครับ กล้าเป็นเพื่อนผม เพื่อน ลูกเป็นทายาทธุรกิจหมื่นล้าน อย่าลดตัวไปยุ่งกับคนพวกนั้น แต่เขาไม่ใช่คนพวกนั้น เขาเป็นคนที่มีคุณค่าที่สุดคนหนึ่งที่ผมเคยรู้จัก อย่าทำให้พ่อขายหน้า ต้นนิ่งก่อนจะพูดช้าๆว่า พ่ออาจจะซื้อทุกอย่างในโลกนี้ได้ แต่พ่อซื้อความจริงใจไม่ได้ พ่อของต้นเงียบไปทันที อีกฟากหนึ่งของเมือง กล้า นั่งอยู่ข้างเตียงแม่ที่เริ่มป่วยเรื้อรัง เขาหยิบเงินจากกระปุกเล็กใบ นับทีละใบจนถึงแบงค์สุดท้าย แม่ ผมจะหาวิธีให้แม่หายให้ได้นะครับ ผมสัญญา มือของแม่ยื่นมากุมมือกล้าเบาๆ ลูก แค่ลูกไม่ท้อ แม่ก็ภูมิใจที่สุดแล้ว กล้าก้มหน้าลง น้ำตาหยดลงบนมือแม่ วันรุ่งขึ้น ทั้งกล้าและต้นต้องไป present โปรเจกต์หน้าห้อง ในหัวข้อคุณค่าของคนไม่ใช่แค่ฐานะ กล้าพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมเคยถูกเหยียดถูกดูถูก เพราะความจน แต่ผมไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยคิดว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น ต้นพูดเสริม ผมเคยมีทุกอย่าง แต่ขาดความเข้าใจในคำว่าคน จนผมได้พบกับเพื่อนคนหนึ่ง ที่สอนให้ผมเห็นว่าคุณค่าของคน วัดกันที่หัวใจ ไม่ใช่แบงค์ในกระเป๋า เสียงปรบมือดังลั่นไปทั้งห้อง และเมื่อหมดวันนั้น ทั้งกล้าและต้นต่างรู้ดีว่า พวกเขาอาจจะต่างโลก แต่มิตรภาพก็เป็นสะพานเชื่อมโลกที่ต่างให้รวมเป็นหนึ่งเดียวได้ หลังจากที่โปรเจกต์คุณค่าของคน ได้รับคำชื่นชมและการยอมรับจากทั้งครูและนักเรียนในโรงเรียน ชื่อของกล้าเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นในฐานะเด็กทุนที่ขยัน อดทน และไม่ยอมแพ้ต่อคำดูถูก แต่เบื้องหลังรอยยิ้มและคำชื่นชม กล้ากำลังเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายที่สุดในชีวิต เย็นวันหนึ่ง หลังเลิกเรียน กล้ากลับมาที่หอพักเก่าๆที่เขาอาศัยอยู่ ทันทีที่เปิดประตูเข้าห้อง โทรศัพท์ก็ดังขึ้น เสียงจากบ้านเกิดของเขาดังมาในสาย กล้า แม่ลูกล้มที่ตลาด ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วนะลูก แต่หมอบอกว่าแม่ต้องผ่าตัดด่วน ค่ารักษามันแพงมาก เสียงของป้าข้างบ้านสั่นเครือ กล้าน้ำตาคลอทันที ผมจะหาเงินมาให้ครับ ผมสัญญา เขาวางสายลง ก่อนจะหยิบกระปุกเงินที่เก็บไว้มาเปิด ในนั้นมีแบงค์20แบงค์50ไม่กี่ใบ กล้านั่งนิ่ง มือสั่น น้ำตาเริ่มไหล แม่ ผมไม่มีเงินเลยครับตน วันต่อมา กล้าเดินเข้าห้องเรียนด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล เขาไม่ได้หลับตลอดคืน และก็ไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อวาน ต้นเห็นเพื่อนมีสีหน้าไม่ดี ก็รีบเดินเข้าไปหา กล้า นายโอเคไหม กล้าฝืนยิ้ม โอเคครับ แค่ไม่ค่อยได้นอน ต้นนั่งลงข้างๆ แล้วถามอย่างจริงจัง เกิดอะไรขึ้น กล้านิ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ แม่ผมล้ม ต้องผ่าตัด แต่ผมไม่มีเงินเลยครับตน ต้นฟังแล้วเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นว่า ฉันช่วยนายได้ ไม่ครับ ผมไม่อยากให้ใครต้องลำบากเพราะผมอีกแล้ว ไม่ใช่ลำบาก แต่ฉันแค่อยากให้โอกาสเพื่อนคนหนึ่งที่มีค่ามากกว่าทุกคนที่ฉันเคยรู้จัก กล้ามองต้นด้วยแววตาสั่นไหว นายไม่อายหรอ ที่จะบอกคนอื่นว่านายช่วยเด็กจนๆแบบผม ต้นหัวเราะ ฉันเคยอาย แต่ตอนนี้ฉันภูมิใจด้วยซ้ำ ในคืนนั้น ต้นกลับมาบ้าน เปิดลิ้นชักเก็บของ หยิบสมุดบัญชีและเอกสารรถยนต์ของเขาออกมา ทันใดนั้น ประตูห้องถูกเปิดออกมาอย่างแรง ต้น พ่อถามจริงๆเถอะ ลูกเอาเอกสารรถไปทำไม พ่อของต้นยืนอยู่ตรงประตู สีหน้าเต็มไปด้วยความโกรธ ผมจะขายรถ เอาเงินไปช่วยค่ารักษาแม่ของกล้า ลูกบ้าไปแล้วเหรอ จะเอาทรัพย์สินของบ้านไปให้ไอ้คนที่ไม่มีอะไรแบบนั้นเนี่ยนะ พ่อครับ
หลังจากแม่ของกล้าได้รับการผ่าตัดและปลอดภัยแล้ว กล้ากลับมาเรียนด้วยจิตใจที่เข้มแข็งยิ่งกว่าเดิม ส่วนต้นแม้ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากครอบครัว แต่เขาก็ยังยืนยันจะเดินเคียงข้างเพื่อนคนนี้ต่อไป เสียงประกาศจากโรงเรียนดังก้องไปทั่ว สัปดาห์หน้าจะเป็นวันสอบวัดผลสำคัญที่สุดของภาคเรียน ขอให้นักเรียนทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม กาฟังแล้วก้มหน้าลงเล็กน้อย เพราะเวลาส่วนใหญ่ที่ผ่านมา เขาใช้ไปกับการดูแลแม่ที่โรงพยาบาล หนังสือแทบไม่ได้เปิดเลย ต้นหันมามองแล้วพูด เดี๋ยวฉันติวให้นายเอง เอาให้เต็มที่ กล้าพยักหน้า ขอบใจนะ แต่เราไม่ต้องติวกันแบบเศรษฐีกับคนจนแล้วนะ เราคือเพื่อนร่วมทาง แน่นอนสิ ต้นยิ้ม ตลอดสัปดาห์ก่อนสอบ ต้นและกล้า นั่งอ่านหนังสือที่ห้องสมุดเกือบทุกเย็น บางวันก็อ่านกันที่ห้องหอพักของกล้า ที่ถึงจะคับแคบ แต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ต้นหยิบโพยสรุปออกมา กล้า โจทย์ข้อนี้ถ้านายจำสูตรนี้ไม่ได้ ก็ให้คิดแบบนี้ เฮ้ย เข้าใจแล้วว่าต้น นายสอนไม่แพ้อาจารย์เลยนะ กล้าหัวเราะ ก็มาจากหัวใจไง ต้นพูดเบาๆ ทั้งสองหัวเราะด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งคืนก่อนวันสอบ ลมแรงผิดปกติ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนตั้งเค้า แม่ของกล้าโทรมาด้วยเสียงสั่นๆ กล้า แม่ไม่เป็นไรนะลูก แต่ไฟดับทั้งโรงพยาบาลเลย อาจจะต้องหายากับเทียนมาจัดการเอง กล้าหัวใจหล่นวูบ เขารีบวิ่งออกจากห้องทันที กล้า จะไปไหน ต้นตะโกนไล่หลัง แม่อยู่โรงพยาบาลในความมืดคนเดียว ฉันต้องไป กล้าตะโกนตอบขณะวิ่งฝ่าฝน ต้นไม่ลังเล วิ่งตามไปทันที เดี๋ยวไปด้วย ทั้งสองคนฝ่าฝน ลมแรง และถนนที่เริ่มท่วม จนไปถึงโรงพยาบาล แม่ของกล้านั่งอยู่ข้างเตียง ด้วยแสงไฟจากเทียนเล่มเล็ก เมื่อเห็นลูกชายวิ่งมาถึง ก็ร้องไห้ แม่ไม่เป็นไรลูก แต่แม่กลัวว่าแม่จะรบกวนเวลาของลูกในคืนสอบ กล้าคุกเข่าลงกุมมือแม่ ไม่มีอะไรสำคัญกว่าชีวิตแม่แล้วครับ แม้แต่การสอบก็ตาม ต้นมองภาพนั้นน้ำตาคลอ เขายื่นอาหารกล่องและแบตสำรองให้แม่ของกล้า ผมเตรียมมาเผื่อแล้วครับแม่ แม่ของกล้ายิ้ม ลูกชายแม่มีเพื่อนดีๆ แบบนี้ แม่ก็อุ่นใจแล้ว รุ่งเช้า วันสอบ กล้าเดินเข้าห้องสอบด้วยเสื้อเปียกชื้น และดวงตาอิดโรย แต่ในใจของเขาแน่วแน่กว่าครั้งไหนๆ เขานั่งลงที่โต๊ะ หายใจลึกๆ เสียงนาฬิกาดังขึ้น เริ่มสอบได้ ต้นนั่งโต๊ะไม่ไกล เขามองกล้าอย่างให้กำลังใจ ทั้งสองเริ่มเขียนลงในกระดาษคำตอบ มือสั่นเพราะเหนื่อย แต่ใจไม่เคยยอมแพ้ หลายชั่วโมงผ่านไป เมื่อการสอบสิ้นสุดลง เสียงถอนหายใจดังก้องทั่วห้องสอบ กล้าลุกขึ้นอย่างช้าๆ สีหน้าเหนื่อยล้า แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง ต้นเดินเข้ามาตบไหล่ นายทำได้ดีแน่ๆ เชื่อฉันสิ ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะสอบติดไหม แต่ฉันรู้ว่าฉันได้สู้เต็มที่แล้ว และฉันก็จะสู้ไปพร้อมกับนาย ไม่ว่าผลจะออกมายังไง เย็นวันนั้น ทั้งคู่ไปนั่งมองพระอาทิตย์สัตว์ตกที่ดาดฟ้าโรงเรียนอีกครั้ง ต้นพูดเบาๆ กล้า รู้ไหม นายทำให้ฉันเข้าใจคำว่าความสำเร็จใหม่หมดเลย ไม่ใช่แค่สอบได้หรือมีเงิน แต่คือการไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต กล้ายิ้ม เราไม่ทิ้งกันนะต้น ไม่ว่าชีวิตจะพาไปทางไหน ต้นยิ้มตอบ ไม่มีอะไรเปลี่ยนคำว่าเพื่อนได้หรอกนะ ลมเย็นพัดผ่าน ท้องฟ้าสีส้มค่อยๆลับขอบฟ้า แต่เรื่องราวของมิตรภาพยังไม่จบเพียงเท่านี้ เท่านี้ เช้าวันประกาศผลสอบ ทั้งโรงเรียนเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เสียงนักเรียนตะโกนชื่อกันลั่นไฟบอร์ด กล้าเดินมาด้วยความกังวล มือกำกระเป๋าสะพายแน่น ต้นเดินข้างๆ พูดเบาๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นายคือเพื่อนที่ฉันภูมิใจที่สุดแล้ว กล้ายิ้มฝืน แต่ถ้าฉันสอบไม่ได้ ฉันอาจต้องกลับไปทำงานหาเงินดูแลแม่ ไม่มีโอกาสเรียนต่ออีกแล้วนะ ต้นจับไหล่กล้า นายไม่ได้สู้คนเดียวอีกต่อไปแล้ว จำไว้ เมื่อมาถึงหน้าบอร์ดประกาศผล เสียงเพื่อนๆตะโกนกันละงม ติดเว้ยโฮ้ย หลุดอีกแล้ว กาก้าวเท้าเข้าไปดู สายตาไล่หาชื่อตัวเอง เลื่อนลงช้าๆ จนกระทั่ง เด็กชายกล้า ใจแกร่ง ลำดับที่ 3 ของโรงเรียน ได้สิทธิ์รับทุนศึกษาต่อระดับมัธยมปลาย ณสถาบันชั้นนำ กายืนนิ่ง ตาเบิกโพลง น้ำตาค่อยๆไหลอาบแก้ม ต้นที่ยืนอยู่ข้างหลังตะโกนขึ้นทันที ติดแล้วกล้า นายทำได้ กล้าหันไปกอดต้นแน่น ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกันเลย เสียงปรบมือเริ่มดังขึ้นรอบๆ เพื่อนๆที่เคยดูถูก ค่อยๆเข้ามาตบไหล่ และกล่าวแสดงความยินดี บางคนพูดเสียงเบา ขอโทษนะที่เคยล้อ นายเจ๋งจริงๆว่ะ หลายวันต่อมา กล้ากลับไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัด พร้อมกับจดหมายแจ้งผลทุน แม่ลูบหัวลูกชายเบาๆ แม่บอกแล้ว ความดีของลูกจะพาลูกไปได้ไกลกว่าความจนเสมอ กล้ายิ้ม น้ำตาไหล แต่ถ้าไม่มีเพื่อนอย่างต้น ผมก็คงไปไม่ถึงตรงนี้ แม่พยักหน้า เพื่อนแท้หายากกว่าทองอีกนะลูก ฝั่งของต้น เขาเริ่มตัดสินใจบางอย่างในชีวิต เขากลับไปยืนต่อหน้าพ่อที่คฤหาสน์อีกครั้ง พ่อครับ ผมขอเลือกเส้นทางชีวิตตัวเอง ลูกจะทำอะไรอีก จะไปอยู่กับพวกคนจนอีกหรือไง พ่อถามเสียงแข็ง ผมจะเรียนต่อเศรษฐศาสตร์ตามที่พ่ออยากให้เรียน แต่ผมจะใช้ความรู้ที่มีอยู่ ไปช่วยคนที่ไม่มีโอกาส ต้นตอบอย่างมั่นใจ แล้วบริษัทล่ะ ผมจะกลับมารับช่วงต่อครับ แต่ขอให้ผมเริ่มต้นในแบบของตัวเอง ไม่ใช่แค่ทำธุรกิจเพื่อกำไร แต่เพื่อเปลี่ยนชีวิตของคนอื่นด้วย พ่อเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ งั้นพ่อจะรอดูว่าลูกจะทำได้อย่างที่พูดจริงไหม 2 ปีต่อมา กล้าในชุดนักเรียนระดับมัธยมปลายกำลังขึ้นเวทีรับรางวัลนักเรียนดีเด่น ข้างเวทีต้นนั่งยิ้มอยู่กับแม่ของกล้า ทั้งสองมองขึ้นไปด้วยสายตาภูมิใจที่สุด กล้ากล่าวบนเวทีเสียงชัด วันนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้ได้ ไม่ใช่เพราะผมเก่งที่สุด แต่เพราะผมมีคนที่เชื่อในตัวผม แม้ในวันที่ผมไม่เชื่อในตัวเอง เพื่อนคนนั้นชื่อว่าต้น มิตรภาพของเราคือเส้นทางที่ไม่มีชนชั้น มีเพียงหัวใจที่ไม่เคยทอดทิ้งกันเลย เสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วห้องประชุม หลังจากพิธีเสร็จสิ้น ต้นเดินมาหากล้าแล้วพูดว่า เราสองคนต่างเดินจากโลกที่ไม่เท่ากัน แต่สุดท้ายหัวใจพาเรามายืนข้างกันได้ กล้าพูดด้วยรอยยิ้ม เพื่อนกันมันต้องไม่ทิ้งกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทั้งสองยืนมองพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันอีกครั้ง เหมือนในวันเก่าๆ แต่ครั้งนี้มันมีความหวังอยู่เต็มท้องฟ้า